สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal นะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น การใส่หน้ากากอนามัย การใช้เจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโควิด จะเป็นอย่างไรบ้างเชิญรับชมเลยค่ะ ดูอะไรอยู่เหรอ อ้าว แล้วน้ำหวานล่ะ ดูอะไรอยู่ น้ำหวานกำลังศึกษาว่าการใช้วิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal เนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรเพื่อช่วยในการป้องกันโรค ทุกครั้งต้องสวมหน้ากากอนามัยนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือจะออกไปไหน อ้าว ไม่เอานะ อย่าเอามือไปสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับคนอื่นแบบนี้ อย่าลืม ไม่เอา อย่านะ มันสกปรก ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือทุกครั้งเมื่อสัมผัสสิ่งของ อ้าว หน้ากากอนามัยไปไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ ไม่ได้นะ ต้องใส่ไว้ตลอด หลังจากนั้นสัมผัสอะไรก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ด้วย โอเค พร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่สาธารณะต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกาย การกดเจลแอลกอฮอล์ และการสแกนจุดเช็คอินในแอปไทยชนะทุกครั้ง ไม่ว่าจะเข้าใช้บริการที่ไหนที่เป็นสถานที่สาธารณะ เราต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการเช็คอินในแอปไทยชนะ รวมถึงใช้เจลล้างมือทุกครั้ง อยากจะซื้อหน้ากากใช่ไหม ลองดูซิว่าอยากได้แบบไหน แบบสวยๆมีไหมนะ แบบนี้ป้องกันดีหรือเปล่า แบบนี้ก็โอเคนะ แล้วเจลแอลกอฮอล์ล่ะ อ๋อ แบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบนี้ก็ดี ช่วยป้องกันได้เหมือนกันสำหรับการแสดงนะคะของเราก็จบลงไปแล้ว อย่าลืมที่สำคัญ สิ่งของจำเป็นอย่างเช่นหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อป้องกันโควิด รวมถึงการดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ